สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้นะฮะ Siam Channel นั้นจะมาให้ข้อมูลในส่วนของเหรียญสองบาทนะฮะวาระนะครับมีด้วยกันสามวาระด้วยกันนี่คือวาระที่หนึ่งนะฮะที่เราจะมาพูดคุยใครมีแบบนี้นะครับจำไว้นะครับเพื่อนๆครับวาระที่สองครับคือเหรียญนี้นะครับจำไว้นะครับในส่วนของเหรียญวาระสองบาทนะครับแล้วก็วาระที่สามที่จะพูดคุยในวันนี้คือเหรียญที่มีลักษณะแบบนี้นะครับใครมีนะครับก็นะครับรับข้อมูลให้ดีวันนี้ Siam Channel จะประกาศรับซื้อในราคา หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่นะครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆอย่าเลื่อนคลิปทุกวินาทีครับหากพร้อมแล้วเราไปชมข้อมูลดีๆกันเลยเลยครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับ Siam Channel ด้วยนะครับ
เพื่อนๆครับเรามาดูข้อมูลของเหรียญสองบาทวาระกันก่อนนะครับเหรียญสองบาทวาระนั้นเพื่อนๆนั้นมีกันจำนวนมากครับนักสะสมนั้นก็มีถือไว้ในมือนั้นจำนวนมากครับต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับขอแนะนำนิดนึงโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่ เหรียญสองบาทวาระนั้นนะครับจะมีด้วยกันสองแบบก็คือแบบปกติธรรมดาหาง่ายแล้วก็แบบขัดเงานั่นเองครับเรามาทำความเข้าใจนะครับระหว่างนะครับเหรียญปกติกับเหรียญขัดเงานั้นเขาดูกันอย่างไรเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีครับผมขึ้นภาพหน้าจอให้ชมอยู่นะครับฝั่งซ้ายนั้นเป็นปกติหาง่ายยังไม่มีราคา Siam Channel ก็ยังไม่ประกาศรับซื้อนะครับแต่ฝั่งขวามือนั้นเรียกกันว่าเหรียญขัดเงานะฮะเป็นที่ต้องการของตลาดนักสะสมครับเหรียญขัดเงาเขาดูกันอย่างไรเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีครับด้านหน้านั้นจะเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะครับของในหลวงนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายมีข้อความอะไรต่างๆเหมือนกันหมดแต่สิ่งที่ท่านควรสังเกตก็คือผิวของเหรียญครับผิวของเหรียญนั้นจะแตกต่างกันครับเหรียญปกตินั้นนะครับจะมีความหยาบมากกว่าแต่ถ้าเป็นเหรียญขัดเงานั้นเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีตรงพระบรมรูปของพระองค์ท่านนั้นจะมีการยิงทรายออกสีขาวนวลๆไม่ว่าจะเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านและก็ตัวหนังสือนั่นเองครับจะออกสีขาวนวลๆครับเหรียญขัดเงานั้นนะครับจะมีการผลิตออกมาจำนวนที่น้อยมากครับเนื่องจากกระบวนการผลิตนั้นทำได้ยากมากต้องใช้มือในการทำต้องใช้คนใช้พนักงานในการทำขัดเงาด้วยมือนะครับจนเงาเหมือนกระจกนะครับส่องหน้าได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีการยิงทรายนะครับตามตัวหนังสือและก็พระบรมรูปของพระองค์ท่านนั่นเองครับเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับระวังนิดนึงนะฮะโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่เหรียญขัดเงากับเหรียญปัดเงานั้นท่านต้องดูให้ออกครับแต่วันนี้ Siam Channel จะมาประกาศรับซื้อนะครับมีเหรียญวาระอะไรบ้างขอเชิญเพื่อนๆไปพบกับข้อมูลดีๆกันเลยเลยครับ เหรียญแรกที่เราจะพูดถึงนะครับนี่คือด้านหน้าของเหรียญที่เราจะประกาศรับซื้อนะครับให้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาทขึ้นอยู่กับสภาพนั่นเองครับเป็นเหรียญขัดเงาวาระแรกนะครับที่เราพูดถึงด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้ามีข้อความฝั่งซ้ายว่าภูมิพลอดุลยเดชฝั่งขวาเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าครับด้านหลังเป็นแบบไหนเรามาดูข้อมูลกันครับด้านหลังนั้นนะครับเรียกกันว่านี่คือนะครับงานปีต้นไม้แห่งชาติประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนั่นเองครับถึงสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญขัดเงานะฮะสองบาทปีต้นไม้นะครับที่เรานะฮะจะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆนะครับซึ่งไม่ใช่เหรียญปกติเหรียญปกตินั้นมีขบวนการผลิตออกมาจำนวนมากครับอยู่ที่สามล้านเหรียญเพราะฉะนั้นนะครับ Siam Channel ยังไม่ประกาศรับซื้อแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบนี้ครับรับทันที หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาทนะครับเป็นเหรียญขัดเงาในส่วนของข้อมูลการผลิตนั้นนะครับเราไม่ทราบนะครับจำนวนการผลิตนั่นเองครับ เรามาต่อกันที่วาระที่สองที่เราจะประกาศรับซื้อครับ นี่อีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญขัดเงาที่จะพูดถึงกับเพื่อนๆนักสะสมครับด้านหน้านั้นมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าฝั่งซ้ายเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชฝั่งขวาเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าเหมือนกันผิวพรรณดูดีโดดเด่นนะครับระวังนิดหนึ่งระหว่างปัดเงากับขัดเงานะฮะดูให้ออกครับมาดูด้านหลังของเหรียญนี้วาระอะไรครับ เป็นวาระปีเยาวชนสากลนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดครับ นะฮะมีข้อความภาษาอังกฤษนะครับ International Youth นะฮะ Year หนึ่งเก้าแปดห้านะครับสองบาทนะครับคำด้านล่างนั้นเขียนคำว่าประเทศไทยไทยแลนด์นั่นเองครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญขัดเงาเช่นกันครับเป็นปีเยาวชนสากลนะครับถ้าเกิดว่าท่านเจอนะครับในส่วนของเหรียญรุ่นนี้นะครับหลายคนก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับเนื่องจากนะครับอาจจะเคยไปนะฮะเรียกว่าไป เก็บสะสมนะครับไปซื้อมาตั้งแต่ตอนผลิตก็อาจเป็นไปได้นะครับที่กองกระสาบนะครับเวลาเขาเปิดให้นะฮะอาจจะมีอยู่ในมือก็ได้นะครับดูให้ดีครับถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบนี้ปัดเงานะครับถ้าเป็นขัดเงานะครับขออภัยครับถ้าเป็นขัดเงาแบบนี้นะครับยินดีประเมินราคาในส่วนของวาระนี้ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาทครับเพื่อนๆครับในส่วนของเหรียญขัดเงาปกติยังไม่รับนะครับเนื่องจากว่าเหรียญปกตินั้นมีขบวนการผลิตไม่น้อยครับเพื่อนๆนะครับปีเยาวชนสากลนั้นผลิตออกมาทั้งหมดนั้นห้าล้านเหรียญครับยังไม่มีราคารับนะครับมาต่อกันที่เหรียญวาระแบบธรรมดาเป็นเหรียญที่ไฮไลท์พิเศษสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไม่จำเป็นต้องเป็นขัดเงานะครับแต่วันนี้เราจะซื้อเพราะอะไรมาดูเหรียญที่สามครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับ Siam Channel ด้วยนะครับ
นี่คือในส่วนของเหรียญที่สามที่เราจะพูดถึงกับเพื่อนๆนะครับวาระนี้เลยนะครับเป็นวาระที่สามสิบสามครับครบร้อยปีนะครับแห่งวันพระราชสมภพนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปกพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เจ็ดนั่นเองครับด้านหน้าจะมีพระบรมรูปของพระองค์ท่านแบบนี้ครับไปดูด้านหลังของเหรียญนี้มีความสวยงามและความสำคัญอย่างไร นี่คือด้านหลังนะครับของเหรียญวาระที่สามสิบสามเป็นเหรียญสองบาทนั่นเองครับเป็นแบบปกตินะครับแต่ว่าไม่ใช่ขัดเงานะครับแต่ทำไม Siam Channel ถึงจะรับซื้อเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆมาดูข้อมูลให้ดีครับด้านหลังนั้นนะครับอยู่ตรงกลางเหรียญนั้นนะฮะจะมีในส่วนของนะครับรูปนะฮะพระราชลัญจกรประจำแผ่นดินของรัชกาลที่เจ็ดนะครับแบบนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็มีคำว่าประเทศไทยนะครับอยู่ล่างลงมานะครับล่างด้านล่างนั้นจะเขียนวันที่บอกแล้วก็มีเลขบอกราคาคือสองบาทครับเพื่อนๆมาดูข้อมูลของเหรียญนี้นะครับขบวนการผลิตไม่น้อยนะฮะอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเหรียญครับแต่ทำไม Siam Channel ถึงประกาศรับซื้อมาดูคลิปนี้ครับ ปกติแล้วนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญวาระนะครับที่สามสิบสามนั้นนะครับหากเพื่อนๆจับเหรียญให้ตรงและหมุนในแบบนี้สังเกตดูนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังนั้นจะตรงขึ้นทิศทางเดียวกันครับในส่วนของเหรียญปกติทั่วไปนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนเหรียญนั้นจะเป็นแบบนี้นะครับนะฮะกระบวนการผลิตนั้นนะครับจะมีจำนวนมากนะครับที่ตรงขึ้นทิศทางเดียวกันแบบนี้แบบนี้เรายังไม่รับซื้อครับแต่วันนี้ผมมีเหรียญพิเศษให้เพื่อนๆหาการให้สนุกมาขายให้ผมครับมาดูนะฮะลักษณะที่ผมพูดถึงครับ นี่ครับจับเหรียญให้ตรงแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับแล้วหมุนตามครับสังเกตดูให้ดีครับเพื่อนๆครับสังเกตดูให้ดี ว้าวนะฮะก็คือนะครับจะมีด้านหน้าตรงขึ้นก็จริงแต่ว่าด้านหลังนั้นขวางแบบนี้เลย นะครับไม่ได้ตรงขึ้นทิศทางเดียวกันนะครับเพื่อนๆครับเป็นเหรียญที่ขวางเรียกกันในกลุ่มนักสะสมว่าพระเศียรขวางนั่นเองครับเหรียญแบบนี้ประเมินราคาขั้นต่ำอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับถ้ากลับลงมารับทันทีห้าร้อยบาทขึ้นไปขึ้นอยู่กับสภาพนะครับสังเกตดูให้ดีครับเพื่อนๆครับดูอีกครั้งครับด้านหน้าตรงขึ้นนะฮะแต่ด้านหลังนั้นนะฮะจะขวางแบบนี้นะครับเรียกกันว่านะครับเป็นเหรียญที่นะครับบล็อกเคลื่อนนั่นเองทำให้นะฮะด้านหน้ากับด้านหลังนั้นไม่ตรงกันนะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่ Siam Channel ประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆนั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆครับในส่วนของเหรียญวาระนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับหลายคนก็อยากให้ Siam Channel นะครับให้ข้อมูลในส่วนของเหรียญวาระสองบาทให้หน่อยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะถูกอกถูกใจเพื่อนๆนะครับขอความกรุณานะครับหากถูกใจกดถูกใจให้กับทางช่องด้วยนะครับและก็ขอความกรุณาครับกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับเพื่อนๆครับหากใครหาเจอนะครับเหรียญที่เราพูดถึงกันสักครู่นี้นะครับอยากจะส่งมาประเมินราคากับทางช่อง Siam Channel ขออนุญาตนะครับขึ้น คิว อาร์ Code ให้ครับนี่คือ คิว อาร์ Code ของช่อง Siam Channel มีด้วยกันสามช่องทางนะครับมีทั้งนะครับในส่วนของ คิว อาร์ Code แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ให้เพื่อนๆติดต่อเราได้นั่นเองครับ ลายด้านบนนั้นนะครับแนะนำเพื่อนๆครับเป็นลายที่เราตอบสดกับเพื่อนๆครับใครที่สนใจนะครับอยากสอบถาม Siam Channel ว่าอันนี้ของจริงของปลอมหรือเปล่ามีราคาหรือไม่ใช่สเปคที่เราต้องการหรือเปล่านะครับก็สามารถมาที่ไลน์สยามสี่สี่หกหกครับเราตอบสดกับเพื่อนๆส่วนสองลายด้านล่างนั้นนะครับต้องกราบขออภัยนะครับเป็นไลน์แอดตอบกลับอัตโนมัติหากของท่านไม่มีราคาหรือไม่ใช่สเปคที่เราต้องการนั้นนะครับใครขออนุญาตไม่ตอบกลับกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับหากเพื่อนๆนะครับอาคิดว่าของตัวเองนะครับตรงสเปคที่เราต้องการก็สามารถส่งมาได้เลยนะครับหรือนะครับใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถส่งมาสอบถามกันได้นะครับที่ช่องทางไลน์ของเรานั่นเองครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อมอบเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ